สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ เรเลโบสื่อดังของสเปนรายงานล่าสุดว่าเรอัลมาดริดได้ทำการเบรกแผนที่จะทำการคว้าตัวเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในเดือนมกราคมแล้วตามรายงานระบุว่าก่อนหน้านี้เรอัลมาดริดมีแผนที่จะทำการดึงตัวแบ็คขวาวัย 26 ปีจากลิเวอร์พูลมาร่วมทีมเลยในตลาดซื้อขายรอบที่ 2 ในหน้าหนาวนี้แม้ว่าเขาจะเป็นแผนการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์หน้าก็ตามแต่ ดูเหมือนว่าความพยายามนั่นจะไม่เป็นผลและทีมดังจากสเปนนั้นน่าจะรู้ดีว่าการพยายามคว้าตัวเทรนต์อาร์โนลด์ในเดือนมกราคมนี้แทบที่จะเป็นไปไม่ได้เลยและผู้เล่นเองก็ไม่ ต้องการอยากที่จะย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลในช่วงกลางฤดูกาลนี้อีกด้วยทั้งนี้เรอัลมาดริดจะรอจนกว่าอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จะหมดสัญญาลงในช่วงซัมเมอร์หน้าเพื่อทำการเซ็นสัญญากับเขาแบบฟรีเอเย่นต์ตามแบบแผนเดิมที่ถูกวางเอาไว้ก่อนหน้านี้ทีมทอล์กยืนยันเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เตรียมที่จะทำการปฏิเสธข้อเสนอจากเรอัลมาดริด แบ็คขวาวัย 26 ปีจากลิเวอร์พูลกำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับเรอัลมาดริดมาตลอด จากที่ผ่านมาและในสื่อสเปนต่างก็ตีข่าวหนักว่าผู้เล่นต้องการอยากที่จะย้ายไปที่นั่นแต่ในรายงานล่าสุดของทีมทอล์กระบุว่าเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเชื่อว่าเทรนต์อาร์โนลด์จะไม่ย้ายออกจากทีมไปเนื่องจากว่าพวกเขายินดีที่จะทำตามคำเรียกร้องและข้อเสนอที่ผู้เล่นต้องการเพื่อทำการขยายสัญญาฉบับใหม่ให้เสร็จสิ้นในที่สุดทั้งนี้เทรนต์อาร์โนลด์สามารถย้ายออกจากทีมได้รับสิ้นสุดในฤดูกาลนี้แบบฟรีเอเย่นต์แต่ สโมสรลิเวอร์พูลเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นและคาดหวังว่าเขาจะได้รับการต่อสัญญาก่อนคริสต์มาส เลกิปสื่อชั้นนำของฝรั่งเศสเปิดเผยว่าดิดิเยเดชองกุนซือทีมชาติเตรียมที่จะพิจารณาในการแต่งตั้งอิบราฮิมาโกนาเต้เป็นกัปตันทีมแบบถาวร ตามรายงานระบุว่าหากคีลิยันเอ็มบัปเป้ที่เป็นกัปตันทีมคนปัจจุบันนั้นยืนยันว่าต้ององค์การสละตำแหน่งกัปตันทีมชาติฝรั่งเศสเดชองผู้จัดการทีมชาติก็เตรียมที่จะคัดเลือกและมองหากัปตันทีมคนต่อไปและตอนนี้คนที่เขามองว่ามีความเหมาะสมมากที่สุดในทีมชาตินั้นก็คืออิบราฮิมาโกนาเต้ประการหลังสุดแกร่งจากสโมสรลิเวอร์พูลใน2เกมล่าสุดของทีมชาติฝรั่งเศสที่ผ่านมาโกนาเต้เองก็ได้รับเลือก ให้เป็นกัปตันทีมทั้ง2เกมนี้และเจ้าตัวเอง ก็ทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมทีมด้วยเช่นกันทั้งนี้โกนาเต้เองก็ได้พูดถึงเอ็มบัปเป้ในเวลานี้ว่าหากคีเลียนกำลังมีปัญหาทางด้านสภาพจิตใจในชีวิตเราจะอยู่เคียงข้างเพื่อช่วยเหลือเขาเสมอเพราะนักเตะทุกคนในอาชีพค้าแข้งต่างเคยประสบกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก ดังนั้นผมจึงไม่กังวลใจเกี่ยวกับเขาผมแทบรอไม่ไหวที่จะให้เขากลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดอีกครั้ง งูหวังยืมเคียซ่าเติมแนวรุกหนาวนี้อินเตอร์มิลานสโมสรยักษ์ใหญ่ จากอิตาลีหวังที่จะยืมตัวเฟเดริโกเคียซ่าตัวรุกกระดูกแววของลิเวอร์พูลไปร่วมทีมในตลาดซื้อขายมกราคมนี้แข้งอิตาเลียนย้ายมาอยู่กับหงส์แดงในช่วงซัมเมอร์ด้วยค่าตัว 10 ล้านปอนด์แต่กลายสถานะเป็นแข้งผู้ถูกลืมไปแล้ว ในตอนนี้เคียซ่าลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปเพียงเกมเดียวเท่านั้นและไม่ได้มีส่วนกับทีมเลยใน 5 นัดหลังในลีกสูงสุดมีการคาดการณ์ถึงการย้ายทีมด้วยสัญญายืมตัวของเคียซ่าในขณะที่เขาเองก็หวังที่จะกลับมาฟิตสมบูรณ์ให้ได้อีกครั้งตามรายงานของทุตสปอร์ตระบุว่าอินเตอร์มิลานกำลังพยายามคว้าตัวเขามาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว 6 เดือนในช่วงเดือนมกราคมนี้ลิเวอร์พูลจัดการปิดดีลเคียซ่ามาร่วมทีมเพื่อเพิ่มขุมกำลังเชิงลึกให้กับแนวรุกของทีมซึ่งประกอบไปด้วยโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ลุยดิอาส ดาวินนูนเยส ดิโอโกโชตาและโคดี้กักโปอย่างไรก็ตามเขาลงเล่นให้สโมสร ไปได้เพียงแค่ 78 นาทีเท่านั้นหลังจากย้ายมาร่วมทีมพร้อมปัญหาความฟิต พรจอยเปิดเผยสิ่งที่น่าทึ่งก็คือเจอเกนคล็อปอดีตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนั้นพูดคุยถึงความเป็นไปได้ในการแทนที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ด้วยอันโตนีเมื่อ2ซัมเมอร์ที่แล้ววิธีแก้ปัญหาในการต่อสัญญาฉบับใหม่ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นมีความซับซ้อนกว่าวิธีแก้ปัญหาง่ายๆก็คือให้สิ่งที่เขาต้องการสำหรับลิเวอร์พูลแล้วมันเป็นเรื่องของการจัดสรรทรัพยากรไม่ใช่การขาดแคลนและกลยุทธ์ที่กำหนดรูปแบบนั้นพวกเขาต้องการรักษาผู้เล่นที่ดีที่สุดไว้พร้อมทั้งปกป้องสโมสรทางการเงินในระยะยาวด้วยเช่นกันมีหลายครั้งในระหว่างการเจรจาสัญญารอบที่แล้วกับโมซาลากับเอเย่นของเขาอย่างรามีอับบาดอิซาเมื่อ2ซัมเมอร์ที่แล้วซึ่งวิธีแก้ปัญหาก็ดูไม่น่าเป็นไปได้เมื่อมีแนวคิดที่ว่าอันโตนีตอนนั้นยูอาแจกอาจจะเข้ามาเป็นตัวแทนของซาลา แต่ท้ายที่สุดแล้วเป็นที่เข้าใจกันว่าไมกอดอนอประธานเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปที่ท้ายที่สุดแล้ว ก็เป็นคนตัดสินใจว่าการต่อสัญญาของซาลาในปี 2022 เป็นการใช้ทรัพยากรอย่างสมเหตุสมผลสิ่งนี้พิสูจน์ให้เห็นถึงความฉลาดของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อนึกถึงต่อ องค์เอาอันโตนี่มาแทนซาลา แล้ว แม็กกาเผยแท็กติกสล็อตต่างจาก JK อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางของลิเวอร์พูลเปิดเผยถึงรายละเอียดความแตกต่างแนวทางการเล่นระหว่างอาร์เนอร์ สล็อตกับเยอร์เก้นคล็อปในอดีตหงแดงทำผลงานร้อนแรงแม้กุนซือชาวดัตช์เพิ่งเข้ามารับตำแหน่งตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยรูปแบบการเล่นของทีมก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดแม้ใช้นักเตะชุดเดิมส่วนใหญ่แม็กอลิสเตอร์กล่าวว่ามีการเปลี่ยนแปลงระบบเล็กน้อย แต่ไอเดียหลักๆยังเป็นแบบเดิมผมคิดว่าบางทีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมากที่สุดคือการมีความอดทนในการครองบอลระยะยาวมากขึ้น การควบคุมเกมให้ได้มากขึ้นและแน่นอนว่าสร้างโอกาสให้ได้มากขึ้นเราเคยเล่นแบบตรงๆและบางทีมีการเล่นบอลยาวมากกว่านี้ทุกวันนี้กับโค้ชใหม่ไอเดียแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เรากำลังทำงานเรื่องความอดทนที่มากขึ้น มีการครอบครองบอลที่ใช้เวลามากขึ้น ดังนั้นเกมมันจะไม่ใช่แบบอีกฝั่งไปอีกฝั่ง เพื่อที่ว่าเราจะสามารถเหนือกว่าพวกเขาได้ เราอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านเยอร์เก้นอยู่ที่นี่มานาน 8 ปี ดังนั้นมันไม่ง่ายเลยที่จะเปลี่ยนแปลงสไตล์การเล่นแต่นี่คือสิ่งที่เรากำลังทำงานกันและผมคิดว่าเรากำลังไปได้สวย ผมคิดว่าเราทุกคนแฮปปี้กับการมาของอาร์เนอร์ และเราทุกคนทราบดีว่าเขารู้จักฟุตบอลมากขนาดไหน ดังนั้นสำหรับเราแล้วมันคือเรื่องดีและเรารู้ดีว่านี่คือเส้นทางที่เราอยู่ ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันเชลซีไม่ได้มีความสนใจและต้องการอยากที่จะเซ็นสัญญากับควิวิน เคเลเฮอร์ผู้รักษาประตูมือสองของลิเวอร์พูลแต่อย่างใดก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวจากเดอะซันระบุว่าเชลซีพร้อมอมที่จะยื่นข้อเสนอเป็นเงินจำนวน 35 ล้านปอนด์เพื่อทำการขอซื้อตัวเคเลเฮอร์ไปร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้แต่ ล่าสุดโรมาโนยืนยันด้วยตัวเองเลยว่าข่าวที่ว่านั้นไม่เป็นความจริงเชลซีมีความมั่นใจในตัวของโรเบิร์ตซานเชส นายทวารของพวกเขามากและพวกเขายังมีความเชื่อมั่นใจตัวของฟิลิปยอร์เกนเซน โกลดาวรุ่งวัย 22 ปีและไมเพนเดอร์โกวัย 19 ปีที่เซ็นสัญญาล่วงหน้าจาก KRC เกมจอห์นอันดริดฮีโร่ของลิเวอร์พูลไม่มีข้อสงสัยเลยว่าควิวิน เคเลเฮอร์จะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในปีหน้าหลังรู้สึกว่าในประตูชาวไอริชได้รับการปฏิบัติที่ไม่ดีเท่าไหร่กับการดึงจอร์จี้มามาดาชวิลี่มาร่วมทีมในฐานะประตูมือสองทั้งๆที่ตัวเคเลเฮอร์โชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นเสมอมาเมื่อได้รับโอกาสอันดริดเชื่อว่าการมาของจอร์จี้มามาดาชวิลี่จะเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เคเลเฮอร์ย้ายทีมอย่างเด็ดขาดหลังก่อนหน้านี้เขายังถูกเกลี้ยกล่อม ให้อยู่ต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งกับอลิสซงเบเกอร์ตำนานลิเวอร์พูลเขียนลงในคอลัมน์ที่ซันเดย์เวิร์ว่าผมคิดว่าเขาสามารถเข้าไปอยู่ในทีมพรีเมียร์ลีกแทบทุกทีมในฐานะผู้รักษาประตูมือหนึ่งและผมก็รวมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สเปอร์ส เชลซี และทีมส่วนใหญ่ในครึ่งบนของตารางในลีกสูงสุดนี้ด้วยนะดังนั้นแม้จะมีข้อเสนอในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วว่าเคเลเฮอร์อาจย้ายไปสโมสรในแชมเปี้ยนชิพ หลังจากยืนยันว่าเขาขอออกจากลิเวอร์พูลเพื่อล่าตำแหน่งตัวจริง แต่เขาก็เก่งเกินไปแล้วสำหรับสิ่งนั้นลีกแชมเปี้ยนชิพเขาควรจะได้ลงเล่นทุกสัปดาห์ในพรีเมียร์ลีก และเนื่องจากวันเกิดปีที่ 26 ของเขาจะมาถึงในเดือนหน้าเขาจึงจำเป็นต้องย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นสโมสรได้เซ็นสัญญากับจอร์จี้ มามาดาชวิลี่สำหรับฤดูกาลหน้าและผู้รักษาประตูจอร์เจียรายนี้ยังไม่ได้ถูกเซ็นสัญญาเพื่อเป็นมือสองนั่นแสดงให้เห็นว่าสโมสรมองว่าเขาคือผู้สืบทอดตำแหน่งของอลิสซงการเซ็นสัญญาครั้งนั้นถือเป็นการเตะปากเคเลเฮอร์และคุณคงสงสัยว่าลิเวอร์พูลจะเสียใจหรือไม่ที่ปล่อยเขาไปเพราะเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขารัก บอลมือกับแรงกดดันได้เมื่อถึงเวลาสำคัญเขาเหมาะสมกับงานนี้แน่นอน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ